สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ F C แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่กําลังมองหาตัวกระบะแคปนะคะไว้ใช้งานนะคะวันนี้นะคะพัตี้ก็มีรถอีกคันนะคะมานําเสนอนะคะเป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะอ่ะเป็นคันนี้เลยนะคะเป็นตัว Isuzu D Max 2.5ตัว S นะคะคันนี้ได้เป็นโฉมปี2015นะคะนะได้เป็นตัวเทียตัวธรรมดานะคะคันนี้นะคะราคาเราขายอยู่ที่3,99,000บาทนะคะเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าซื้อไปได้เป็นเมืองที่2แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะเป็นรถเอามาเทินนะคะรถเทินรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆเลยนะคะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดคลิปเต็มคันนี้นะคะปตีฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดซับสไคร์เพื่อเป็นกําลังใจให้กับปตีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่ารับชมนะคะคลิปรถเข้าใหม่นะคะนะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายนะคะอาชีพอื่นๆน,นะคะสามารถออกรถได้นะคะติดต่อสอบถามข้อมูลกับพี่ตี้ได้เลยนะคะออกรถง่ายๆนะคะมั่นใจได้เลยนะคะมาออกรถที่เพชรดลนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพาช่วยทุกคันดันทุกเคสจบแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าไม่ได้ติดแบ็คลิสต์มานะคะอันนี้นะคะเรายินดีช่วยนะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่7 0 0 0บาทนะคะแต่ลูกค้ามีเคดิตนะคะก็จะผ่อนถูกลงมาอีกนะคะได้ดอกเบี้ยปีเอ ปี15นะคะถ้ามีเครดิตนะคะได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะรายละเอียดรอบๆตัวรถหรือว่าคลิปิีมคันนี้กันก่อนเลยนะคะมาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะสําหรับด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะตัวนี้นะคะ D-Max ปี2015นะคะตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าเดิมแท้โรงงานนะคะตัวนี้นะคะสภาพโคมไฟนะคะสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะคะเป็นไฟมันติรีเฟลเตอร์นะคะชุดโคมไฟนะคะทั้งสองฝั่งข้างนะคะด้านซ้ายด้านขวานะคะนี่ค่ะ โคมไฟสวยๆนะคะเดิมๆนะคะด้านหน้านะคะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะมาพร้อมกับตัวโลโก้ i s u ซุนะคะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะแล้วก็ตัวกันชนนะคะนะคะสีเดียวกันกับตัวรถนะคะได้เป็นสีขาวนะคะตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้านะคะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะสนใจคันนี้ก็จำป้ายทะเบียนหรือว่าแคปหน้าจอมาสอบถามข้อมูลกับพัดได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ0971126820นะคะ0971126820นะคะเบอร์นี้นะคะสามารถเพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลกันมาได้เลยนะคะสีตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะสีไม่รอกไม่ร่อนนะคะเหลี่ยมมุมสันนะคะฝากระโปรงด้านนอกนะคะ นะยคะสวยๆเดิมๆนะคะไม่มีรักยิ้มไม่มีบุบนะคะสีเรียบๆเนียนๆตัวนี้รถปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะซื้อไปไม่ต้องทําอะไรนะคะ,อะเอาไปใช้ได้เลยนะคะการแม่นทานการบำรุงนะคะเช็คระยะตลอดนะคะตัวนี้นะคะเราเช็คระบบไฟระบบช่วงล่างระบบเบรกนะคะระบบต่างๆเราเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะแล้วเรามาชมกันต่อนะคะในส่วนของด้านข้างฝั่งด้านซ้ายกันนะคะในส่วนของด้านข้าง ด้านซ้ายนะคะสีตัวรถนะคะเรียบเรียบเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะไม่มีลอกไม่มีรอนเช่นเดียวกันตัวมือเปิดนะคะได้เป็นโครเมียมกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัวนี้มาพร้อมกับแออนดรอยจากโรงงานนะคะโครงสร้างนะคะด้านในนะคะโครงสร้างนะคะข้างในตัวรถนะคะเดิมๆสวยๆนะคะนคะคะ โคงสร้างไม่เป็นสนิมโชคเดิมนะคะตัวนี้ได้เป็นตัวเตี้ยนะคะยางเป็นยางดันหลบนะคะโครงสร้างตัวรถช่องไฟระยะห่างของตัวประตูนะคะเท่ากันทุกจุดนะคะไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวนะคะนี่คะ่ะเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะนะกระจกกระจกเดิมโรงงานนะคะนะ รถนะคะการันตีเลยนะคะรถไม่มีพิความไม่มีจมน้ําไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะรถทุกคันสามารถเช็คประวัติตัวรถได้นะคะม่เดิมนะคะเราไม่มีกอไม่มีกัไม่มีเขียนแน่นอนนะถัดมาในส่วนของตัวกระบะนะคะด้านหลังนะคะฝั่งด้านซ้ายนะคะสีกระบะนะคะเียยบสวยๆเท่ากันนะคะไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะช่องตัวเปิด ฝาถังน้ำมันนะคะเดิมนะคะแล้วก็ช่องห่างช่องไฟนะคะทุกจุดเท่ากันนะคะไม่มีปิเดเบี้ยวไม่มีผุดรูปนะคะ,ะช่องห่างตัวหัวเก่งระหว่างกระบะนะคะเนี่ยค่ะเดิมเดิมสวยสวยเซตสีเดิมนะคะเซตสีโครงสร้างเดิมเดิมนะคะไม่เป็นสนิมนะคะสวยๆในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังกันต่อนะคะในส่วนของฝาท้ายนะคะตัวมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะไม่แตกไม่ลอกนะคะแล้วก็ไม่เหลืองนะคะไม่มีรายงานแน่นอนนะคะทั้งสองฝั่งข้างนะคะโคมไฟเดิมๆสวยๆนะคะในส่วนของตัวกันชนหลังนะคะได้เป็นโครเมียมนะคะเป็นกันชนเอ่อกันชนเดิมจากโรงงานนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะแม็กไลเนอร์นะคะเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะสภาพแม็กไลเนอร์นะคะอ่ะอันนั้นไม่ใช่รอยแตกรอยอะไรนะคะเป็นรอย เปื้อนฝุ่นนะคะอันนี้ยังไม่ได้ปัดแต่ตัวสภาพแบ็คไลเนอร์ไม่มีแตกนะคะสวยๆนะคะเป็นเดิมๆของเดิมนะคะติดรถมาเลยนะคะแล้วเรามาดูในส่วนฝั่งด้านซ้ายเสร็จแล้วมาดูในส่วนของฝั่งด้านขวากันนะคะในส่วนของด้านข้างของด้านขวานะคะตัวรถนะคะสีผิวเรียบเนียนนะคะสวยๆไม่มีลอกไม่มีร่อนเช่นเดียวกันนะคะไนะม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวเก่งหรือว่าตัว กระบะนะคะนะสีเรียบเรียบเนียนเท่ากันไม่มีด่างไม่มีลอกล่อนนะคะช่องไฟนะคะระยะห่างตัวประตูนะคะฝั่งด้านขวานะคะนะเดิมๆเท่ากันทุกจุดไม่มีผิดรูปนะคะไม่มีบิดเบี้ยวนะคะนะสติกเกอร์หรือว่าโลโก้สเปคแคปจากโรงงานอยู่ครบนะคะตัวมือเปิดนะคะเดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในกันนะคะภายในนะคะนะ ในส่วนของภายในนะคะจะเป็นภายในสีดำนะคะนี่คะ่ะพวงมลาลัยนะคะหน้าจอเรือนใหม่ค,คันนี้นะคะจอคือตัวเครื่องเล่นจะได้เป็นวิทยุ FMAM นะคะ AUX e นะคะเชื่อมต่อ USB ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะคะทํา มุมเบาะนังให้แล้วเรียบร้อยนะคะได้เป็นตัวเบาะนังสภาพภายในนะคะโครงสร้างภายในห้องโดยสารนะคะเดิมๆสวยๆนะคะรถไม่ได้เข้าโครงสร้างมาแน่นอนนะคะภายในนะคะสะอาดนะคะเดิมๆนะคะตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียุบนะคะรถเดิมโครงสร้างเดิมนะคะบอกเลยนะคะรถ80-90%รถพร้อมใช้งานนะคะใครสนใจนะคะหรือ,อยังไงนะคะรายได้นะคะ15,000บาทนะคะคนเดียวจบแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน รายได้ตั้งแต่1 5 0 0 0ันบาทนะคะอันนี้สอบถามเข้ามาออกรถคนเดียวได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าบอกเลยนะคะในตัวสภาพห้องเครื่องหรือว่าในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะสภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะไม่มีคาบน้ำมันเยิ้มนะคะไม่มีรั่วไม่มีซึมเช่นเดียวกันนะคะทุกจุดนะคะนะคะมีให้เห็นปั๊มเบรกนะคะ นะมอลมเบรกนะคะไม่มีคาบเยืมแกมขวานะคะน็อตเดิมไม่เคยขยับนะคะรอยซีนหรือว่าตัวเม็ดอาร์ตดูกลมๆมันๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดนะคะสวยๆเดิมๆนะคะอันนี้ตัวเครื่องนะคะวบางตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะคะนะถัดมาในฝั่งของฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับคานฝั่งซ้ายนะคะคานเดิมโรงงานนะคะเดิมๆนะคะสวยๆนะคะ เม็ดอาร์ตดูกลมๆม,มนๆจากโรงงานตัวน็อตไม่เคยขย,ยับนะคะตัวแผ่นเพจเดิมนะคะสวยๆนะคะไม่มียับยุยย่นะคะรถไม่เข้าโครงสร้างแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันพาวเวอร์นะคะตัวแบตเตอรี่อันนี้ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะทุกจุดนะคะ qc แต้มสี่โรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะอันนี้คือรถเดิมๆไม่มีการตัดต่อดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของคานหน้านะคะเนี่ยค่ะเดิมๆสวยๆน็อตไม่เคยขยับนะคะสีเดิมนะคะเรียบๆนะคะของตัวคานนะคะนะจะเป็น คานเดิมนะคะฝั่งขวานะคะสวยๆเดิมๆิมน็อตไม่เคยขยับทุกจุดนะคะไฟนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่เคยขยับในมุมหรือว่าขอบนะคะคิ้วต่างๆนะคะที่มาจากโรงงานนะคะอยู่ครบ